ผมไม่รู้คุณจะรันโตไม่ใช่เหรอ
โอเคนะก็สวัสดีครับอยู่กับผม OVER1 นะก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า
เบสวอล
ใช่ Bedwars นะ Bedwars นะเกมยอดฮิตในตำนานใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ อืม
อะไร
ใช่ใช่ใช่
มันพิมพ์สแปมอะไรกันนะโอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเพื่อน
เรา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่า ลองดูในแชทข้อความหน่อยสิ
อืม ฮอนนีฮอนนี โอรัน โอรัน
ดูใน message หน่อย
อ่า โอ้ บรอ
โอเคนะโอเคนะ
อ๋อโหมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือแบบแอร์บ้านเพื่อนผมมันเสียโอ้โหทุกคน
อืม
โอ้โหนอน
ใช่แอนบ้านผมเสีย เสียตั้ง500 ล้านเครื่องไง
500 ล้านเครื่องไปโม้แบบพี่สไปซ์สไลเดอร์มันไป
ไม่เอาผมไม่มีตังค์ขนาดนั้น
อืม พูดมาได้นะแกนะ
อุ้ย
เอาละ บอกเลยว่าวันนี้เพื่อนผมไปเล่นมันจากไหนไม่รู้ชนะต้อง
ตายไม่
กำลังบัฟให้อยู่เลย
ไม่ไม่เมื่อกี้อาจจะแบบ เทคนิคพลาด
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเวลาที่แบบพอเราเล่นเก่งเนี่ยมันจะชอบมี
จ้า
เออมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะมันจะชอบแบบเวลาที่เล่นเก่งอะไรพวกเนี้ยมันจะชอบมีคนแบบลองพวกผมเนี่ยไอ้ว่าแฮกเนี่ยอะไรของมันก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
มันร้องโอ้โห
อุ้ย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 โหดโหดโหด
ฮะ ฮะ
กลับก่อนกลับก่อน
ฮะถ้าสมมติว่าคุณเคยแบบ เขาเรียกไง อ้าวอ้าว
อ๋อตายเหรอ
โดนโดนบอย
เออ เว้ย
เอ้ย
เออโดนวงเออ
เราเป็นคลิปที่มีมาตรฐาน
กล้องหน่อยกล้อง เอ้ยไอ้พวกนี้มันทำไมพวกนี้มันเป็นแบบคนมันนิสัยแบบนี้อ่ะ
ตกไปตาย นั่นสิ
อ้าวนายตายแล้วเหรอ
ตายสิ กำลังจะโดดข้ามตึงๆเลยแต่ตาย
เปิดกล้อง เปิดกล้อง
โอ้
เนี่ยมาโอ้โหมันมาเยอะมากเลยครับเอ้ยว้าวผมจะสู้เพื่อชาติ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ย
แต่ตอนนี้คลิปมันกี่โอ้โหเพื่อนคลิปมันไป2 นาทีแล้ว
อ๋อผมกดแบบ
คลิป 2 นาทีนี่ ตายไปแล้วอ้าวอ้าว
อ่ะอ่ะ
ไปเริ่มใหม่
ครับโดนบ่อยครับไม่เป็นไรครับตามไม่เป็นไร
เริ่มใหม่กันดีกว่าเพื่อน
มีอีกตาหนึ่งครับ
โอเคนะทุกคนเมื่อกี้เราได้ตายกันแบบซีมองเทง ตอนนี้ผมได้เข้ามาสู่เกมใหม่แล้วผมก็ได้สคริปต์ไปนะ เนี่ยผมอยากได้สคริปต์พี่กว่านี้เลย แย่งเลยตัดต่อข้ามอะไรไม่ได้ด้วยตัดต่อแล้วคลิปหายเฮ้ยโหนอนสบายเลยนะ เฮ้ยลงเร็วๆเลยสิ เนี่ยด่านที่เราถนัดกันใช่ไหมเพื่อน
ใช่ด่านนี้ง่ายมาก แต่ตายไปหลายรอบเลย ถ้าใครคิดว่าผมฆ่าเยอะแล้วคิดว่าผมโปรนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ
ไม่รู้
มาเดี๋ยวเอ้า ผมขอเลขหน่อยดีเพื่อนเราขอเลขหน่อย
เฮ้ย แกจะขโมยฉันไม่ได้นะ
โอ้ย กับตัวกับตัวกับตัวกันหน่อยกันหน่อยกลับบ้านหน่อยเพื่อน
เอาแม่สาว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 ใจเย็นไอ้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 เกือบตาย เฮ้ยเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมาโอ้โหคิวโคตรเยอะเลย
โอ้
โอเคนะตอนนี้เราได้สกอร์แล้วมารอบนี้ผมจะทำเกมเร็วเฮ้ยมาเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไรกัน report อีกไม่ทั้งวันเลยไหม เล่นแต่ละทีมี hack report อะไรของมัน ถ้าสมมติว่าใครเล่นเก่งแล้วเป็นอย่างเงี้ยช่วย พิมพ์ในคอมเมนต์ให้หน่อยว่าใครเป็นแบบพวกผมบ้าง
โอ้ยน้องมาพวกมันคิดหาทาง
เอาละ
อุ้ยแตกละ
แตกหนึ่ง
ไปไปเพื่อนเพื่อน
เนี่ยคือพวกเราเล่นด้วยฝีมือเนี่ยแล้วก็โดนอย่างเงี้ยตลอดอะใช่ไหม
โอ้ ใช่
คือมันไม่ไหวจริงๆ
แบบมันนะ เดี๋ยวขุดของแป๊บมีของลับอยู่ของลับห้ามบอกใครนะ
ที่พวกผมเล่นเก่งขนาดนี้ไม่ต้องถามเลยว่าทำไมถึงเล่นเก่งขนาดนี้เพราะว่า รวมหัวกันทีมมือ
ตายเยอะเกินไปครับเกมมันก็เลยให้เก่ง
น่าจะเป็นเพราะว่าเล่นมาหลายปีใช่ไหมเพื่อน
ใช่ ได้ประมาณปีกว่าๆเพื่อนเพื่อนเอาเหล็กกล่อง
โอเค thank you
ถ้าเล่นคนเดียวจะกากมาก
ใช่เราต้องร่วมกันเป็น teamer แต่ teamer ใน Blox Fruits มีแต่คำว่า toxic อย่างเดียวนะโอ้โห teamer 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 โอ้ teamer ไม่ทั้งวัน ไม่รู้มันไปเก็บกดมาจากไหนทีมือ แต่โอ้โหขนาดมีขวานเหล็กเอ้ยไม่ใช่ ที่ขุดเหล็ก ยังขุดช้าเลย เดี๋ยวต่อไปผมจะกันเตียงยาวๆโอ้ยตกใจโอ้ เพื่อนทำอะไรอ่ะ จะลงไม้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวลงชั้นนอกก็ได้
เฮ้ยเพื่อนนายช่วยลงให้เป็นสี่เหลี่ยมเฮ้ยอันนี้มีเพชรติดอันนี้มีเพชรติด <laughs> สีชมพูตก
น่าสงสาร
เฮ้ยเพื่อนมาเอาของในกล่อง เมื่อกี้ขุดได้มา
อ๋อเพื่อนเอาของในกล่องนี้อ่ะเอาไปให้ตอบแทน
โอ้โหเก็บไปซื้อเกาะ เดี๋ยวเก็บไว้ในนี้ก่อน
โอ้
โอเคมาถึงเวลาที่ เราจะซื้อไม้ไหนอันไหนถูกๆอันนี้จะ
ด้วยหวานเจี๊ยบแล้วเจอคน
โอ้โห48เอง ว่า ซื้อนี้ด้วยเลยป่ะ เอาไว้
เพื่อมีคนภาษาญี่ปุ่นมาสแปมว่าเรา มันสแปมแบบนี้ใช้สิเพื่อน
น่าโมโหจริงๆ เอ้ย เนี่ยนี่คือหลักการในการตัดไม้ที่ถูกต้อง ต้องใช้ pickaxe ในการขุด บอกเลยถ้าใครทำแบบนี้ไม้จะทำให้ขุดเร็วขึ้น 3,000% ปึ๊บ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 เออโอ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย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 
นี่มึงก่อเหล็กนะเพื่อนทำไมแพ้ก็ออกเอ้ยทำไมแพ้เอ้ยมันก่อเหล็กใช่ปะ
ใช่โอ้โหแล้วของ โอ้โหไม้กู ขอโทษในคำหยาบนะ
เออของ
ขอโทษในคำหยาบนะทุกคนไม่ไหวจริงๆหัวร้อน
มึงต้องเจอผม
เฮ้ยกระดูกโอ้โหโครงกระดูกโครงกระดูกโครงกระดูก
ครับผม
โอ้ยปั่นป่วน เฮ้ยทำไมมันไล่ตีเอ้ยทำไมมันไล่ตีคนเดียวเนี่ยโตเนี่ย โอ้โห
โอเคผมฆ่ามันแล้วเกือบตุย
โอ้โหเหล็
โอ้ยเลือดเกือบหมดอ่ะเยี่ยก็หมดแล้วอ่ะ โอ้
กไปหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม้ไปหมดแล้วอ่ะโอ้โห
ขุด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 
ไม้แม่งก็ยิ่งซื้อยังยากอยู่
โอเคโอเค เพื่อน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 เอาเอ็มรอดในกล่องมี12อันมีน้อย
อะไรนะ โอ้โห โคตร สุด
เรียกมาเอาในกล่องมาเอาในกล่อง
นะเรื่อง นะ เฮ้ย เอ้าอะไร
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ว่า
มันมีเกมนี้ ไหมนะ เอ็งเล่นตัวละครนะไออีกาดำใช่ไหม
หมออีกา
อืเดี๋ยวไปฆ่าอีกคนนึงดีกว่าสีชมพูน่าสงสัย
สงสัยเพราะ
มันกันเตียงแน่นหนาเกินไป มีพิรุธ
เรื่องแค่นี้มีพิรุธ
เดี๋ยวคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
อยากจะเชื่อ เอ้าแล้วจะกันเตียงทำไม
บูมชนะโอเค
โอ้โหนี่คือเกมแรกชนะ
มีชนะ
เดี๋ยวงั้นผมจะตัดไปตอนที่เข้าอีกเกมหนึ่งนะทุกคน โอเคนะทุกคนเราได้ทำการมาอีกเกมอันนี้ก็จะเป็นเกมสุดท้ายนะที่ผมจะถ่ายนะ ส่วนถ้าสมมติว่าคลิปนี้จบไปแล้วจะเป็นคลิปอะไรต่อไป คิดไม่ออกเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะ เอากดผิดก่อนที่จะกดคลิป ก่อนที่จะจบคลิปนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ เพื่อนผมด้วยนะผมไม่ตอบเลย นิ่งจัดนิ่งจัด
ใช้สมาธิ
ปกติไม่เคยเห็นใช้สมาธินะ
อ่านก็ เดี๋ยวเวลาฆ่าคนละ
โอ้ นายนี่แย่จริงๆเลยนะ นายต้องเปลี่ยนจากคำพูดว่ากลายเป็นล่าคนดีกว่านะ
เพื่อตาย
ล่า RIP Beam เฮ้ยเพื่อนมานี่มานี่มานี่
มา
มานี่มานี่ในกล่องในกล่อง
เห็นนี้มาก แล้วก็
เอามาดูกันว่าเพื่อนผมจะตึงแค่ไหน คนที่
ผมตึงมากเลยนะครับผมบอกเลย
เล่นมาเกือบครึ่งปี
ตุยอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอา
<laughs>
กำลังจะหันหลังรถติดเสา โคตรแย่
ผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดี
โคตรแย่เลย โอ้11 นาทีโอ้ยเสียงรถ โคตรดัง เสียงดังกว่าตาผมเลย นี่
เออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายละ
เอ้ยตายเลยตายเอ้ยเพื่อนสีแดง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 บุกสีแดงบุกสีแดงบุก
สีแดงก็ไม่ตึง
เฮ้ย
ตุ้ม
สีเหลืองสีชมพูสีดำสีแดงอ่ะ
เฮ้ย
สีแดง
สีชมพูไม่เล่นโปรเมื่อกี้มันวิ่งเร็ว
มองไม่ทันมองไม่เห็นไม่ได้ดู
รู้เจอโปรมาทุกรูปแบบ
โอ้โห
ผมก็เคยใช้โปรนี่เนี่ยมันใช้โปรแล้วเนี่ย
ชัดเจน เฮ้ยทุกคนโปอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงของจริงนะของจริง
โปร ชื่ออะไรชื่ออะไรเอ้ย save ชื่อไว้ save ชื่อไว้เอ้ยกันเตียงก่อนกันเตียงก่อน
เอ้ยกันเต้งอ่ะเดี๋ยวทุกคนผมขออนุญาตถ่ายรูปไว้นะเอาไว้เป็นหลักฐานในคลิปนี้ก็จะมีหลักฐานด้วย มันอยู่ทีมสีชมพูใช่ไหม
ใช่เราอยู่สีเหลืองเมื่อกี้มันต่อบล็อกเร็วมากเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสีฟ้าสีฟ้า
เอ้า เฮ้ยหนีไปเดี๋ยวเราเจอกันเองเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมตัวมันเป็นสีชมพูอ่ะ
นั่นไงโอ้โห
นี่ทุกคนนะไอคนนี้โป
แฮกจริงเลยแฮก
ใช่ใช่ report report อันนั้นทุกคน มันไอหัวโน้หัวโน้นี่ บล็อก ไม่อยากเจอ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วใส่ไหนไม่รู้ใส่มั่วเลย
มันแฮกก็โอ้โหทำไมเป็นคนแบบนี้วะโอ้ บ้า จบคลิป
โอเคนะอ่ะจบคลิปด้วยการ report โอเคงั้นก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะสำหรับเกม Bedwars อาจจะมี EP 1 เอ้ย EP 2 ต่อไปก็เป็นได้ งั้นก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม Over One แล้วก็เพื่อนผมใช่ไหม
อืม
โอเคแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ